สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อังค่ะ
แป้งค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนอยู่ในรายการยูด้าบัดดี้ค่ะ
UDA Buddy ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่พัทยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เดี๋ยว สำเนียงมันยุดยาปะอันนั้นอะ
เอาเหรอ เอาต่อพี่อังตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่พัทยาค่ะ
ถูกต้องนะคะวันนี้นะคะ เราสองคนจะมาตามหา buddy ที่ใช้รถไฟฟ้า UDA กันค่ะ
ว่าแต่พี่อังวันนี้เรามาทำอะไรกันที่พัทยา
ว่าอยากรู้ใช่ปะ
ใช่
รถมารับแล้วจ้านี่ไงยูด้าของเราไปเลยปะ
อ้าวป่ะ งั้นไปกันเลยดีกว่าป่ะ
ไปเลยค่ะ เย้
เย้
ถึงแล้
ถึงแล้วค่ะ
ว ที่นี่นั่นก็คือ FAIRTEX Sport Club and Hotel Pattaya ค่ะ
ค่ะพี่อังวันนี้เราจะมาฝึกคาราเต้กันใช่ปะ
ไม่ใช่แล้วพี่แป้งวันนี้นะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยดังเรื่องมวยไทย
ใช่ค่ะที่นี่เป็น sport club and hotel แห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ
อยากรู้จักหรือยัง ไปเลยไหมไปเลยค่ะ
ปะ รีบไปกันเลยดีกว่า
มาเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสนะคะมาสัมภาษณ์นะคะ กับเสี่ยบรรจงบุษราคำวงค่ะ สวัสดีค่ะเสี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะตัวจริงหล่อไหมคะ หล่อเนาะ
<laughs>
นะคะวันนี้เราได้มีโอกาสค่ะมาคุยกับเสี่ยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าที่เนี่ยคือ FAIRTEX Sport Club and Hotel นะคะที่พัทยาที่หลาย ๆ คนรู้จักดีเลยนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็น Sport Club แห่งแรกในประเทศไทยนะแล้วก็ที่สำคัญคือมีกิจกรรม Activity เยอะแยะมากมาย วันนี้เราจะได้มีโอกาสมาคุยกับเสี่ยว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
ครับผมใช่ครับผมคิดว่านะฮะ
ค่ะ
ผมFairtex Sport Club and Hotel คือแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับผม ถามถึงสปอร์ตมีอะไรบ้างที่นี่ก็มีเกือบทุกอย่างนะ
ครบครันเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนแล้วถ้าเราเรียกตัวเองว่าเป็น sport club เราก็ต้อง
ค่ะ
qualify นะคือสระว่ายน้ำน้อยที่สุดเราก็ต้องมี half Olympic size นะสระว่ายน้ำ
ค่ะ
เราก็มีคอร์ตเทนนิส4คอร์ตนะแล้วก็มีคอร์ตสควอตอีก2คอร์ตนะครับแล้วก็มีคอร์ตแบดมินตันอีก6คอร์ตนะครับ
อื ม โอ้โห
แน่นอนเราก็ต้องมีฟิตเนสนะ
ค่ะ
แล้วก็มีแอโรบิกนะมีที่ปีนเขามีห้องสควอตนะแล้วก็มีที่ตีปิงปอง นะจะมี half court บาสเกตบอลนะครับ
โอ้โห
แล้วก็
เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
ก็ เกือบแล้วก็แน่นอนที่สุดที่ดังที่สุ
<laughs>
ดของที่นี่ก็คือมวยไทยใช่ครับผม
มวยไทยใช่ไหมคะเรียกได้ว่าที่เนี่ยมีทั้งแบบฟิตเนส squat โยคะนะคะแล้วก็จะเป็นพวกแบบว่า คลาสเต้นตางๆนะคะที่เมื่อกี้เราได้เดินลงไปดูกันแล้ว
ใช่ค่รับผม ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญของที่นี่เลยหลายๆคนรู้จักกันดีนะคะว่าที่เนี่ยดังเรื่องแบบมวยไทยนะเราจะมีการแบบว่าเทรนเนอร์กันหรือว่ารวมไปถึงเนี่ยในส่วนของมาตรฐานต่างๆ
ใช่ ใช่ ครับ
เรียกได้ว่าหลายๆท่านอาจจะแบบแจ้งเกิดจากที่นี่เลย
ครับผม
มีแบบคนไหนที่แบบเรียกได้ว่าแจ้งเกิดจากที่นี่เลยไหมคะเสี่ย
พูดถึงมวยนะครับผมทำมา40กว่าปีแล้วนะครับผมเลยบอกกล้าบอกว่าเรา
ค่ะ โอ้โห
qualify มากเลยเกี่ยวกับเรื่องมวยแล้วเราเรียนก็ดังก็เพราะทั่วโลกเขาก็บินมานะทั่วโลกเลย
ค่ะ
ทุกแห่งก็บินมาเรียนจาก
ที่นี่เลย
ที่นี่ไปนะ
อืม
อย่างวันนี้พูดถึงนักมวยที่ดังๆของเราที่ทุกคนก็ต้องรู้จักก็คือยอดแสงไกลแฟร์เทค่นะยอดแสงไกลวันนี้ค่าตัวชกทีนึงก็
ค่ะ นี
2-3 หมื่นเหรียญ 3-4 หมื่นเหรียญ US ดอลลาร์ต่อครั้ง
โอ้โห
ยังมีแก้วแฟร์เทคแก้วแฟร์เทคก็เป็นแชมป์ K1 ปีที่แล้วของญี่ปุ่น
อ
นะก็ชกทีนึงก็ 10,000-20,000 เหรียญ
ืม
US ดอลลาร์เหมือนกันนะพูดถึงดังที่สุดก็มี2คนนี้ก็ยังมี
ค่ะ
5-6 คนก็กำลังไต่ขึ้นมาอยู่ ส่วนพูดถึง นักเรียนก็เฉลี่ยวันนึงก็ 40-50 คนนะมาจากทั่วโลกเลยทุกคนทีนี้
โอ้โหไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
เมืองจีนก็มาฮ่องกงก็มาอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีก็ทั่วโลกแล้วกันนะ
มวยไทยนี่เรียกได้ว่าโด่งดังมากเลย
เรื่องนี้ดังที่สุดแล้วยิ่ง
อืม
เวลานี้ปัจจุบันนี้ มวยไทยเป็นอะไรที่ฮอตมากของประเทศไทยแล้ว
อืม
สมัยก่อนคนไทยจะไม่หัดมวยไทย
ค่ะ
เขาถือว่ามวยไทยเป็นอะไรที่ low end เป็นอะไรของคนจนเขาเล่นกัน
อืม ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เพราะทั่วโลกมันนิยมมาก เลยกลายเป็นว่า
ทุกคนมาเรียนที่ไทยเลย
ทุกคนที่ high end นะไฮโซ
ค่ะ
high end ทุกคนก็ ต้องเรียนถ้าเดี๋ยวนี้ใครบอกว่าไม่รู้จักมวยไทยไม่ได้เรียนมวยไทยแล้วก็เรียกว่าเชยแล้วเชยแล้วล้านสมัย
ถือว่าผิด <laughs> ล้าสมัยเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าแบบสถานที่ของที่เนี่ยจัดเต็มจริงๆ ครบครันมากๆเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ยังแอบเห็นนะคะว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยที่เขาจะมีแบบการรับส่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นมีการใช้รถไฟฟ้ายูด้าด้วย ในที่เนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้ว่ารถไฟฟ้ายูด้าเนี่ยดียังไง เดี๋ยวเราจะมาถามจากตัวเสียเลยดีกว่าค่ะ
คือที่นี่ จุดอ่อนของที่นี่ของเราก็คือเราไม่ได้ติดชายทะเล เราจากที่นี่
อืม
ไปชายทะเลประมาณ5-10 นาที
ค่ะ
สมัยก่อนเราก็ เอารถตู้เอ่ยนะหรือ ตอนนั้นนี่ซื้อรถ กระบะเอ่ยไปส่ง
ค่ะ
นะ ก็รู้สึกว่า
เปลืองน้ำมันใช่ไหมคะ
มันเปลืองน้ำมันแล้วก็
<laughs> ค่ะ หลายๆเรียกได้ว่า
มีเสียงเอ่ยนะสกปรกเอ่ยแล้วก็
ค่ะ
มันเป็น
มลพิษกับอากาศ
มลพิษกับ Pattaya
อืม
เรียนรู้จากเพื่อนผมคุณติง
ค่ะ
รู้ว่าเขามีทำรถไฟฟ้าขาย เลย7-8 ปี6-7 ปีแล้ว ก็เริ่มซื้อคันแรกนะเอามาลองใช้ดู
อืม
ก็รู้สึกชอบมากเพราะหนึ่งนะ
ประทับใจเลยใช่ไหมคะ
คือพูดกันง่ายๆคันละ แสนกว่าบาท คือภายในปี2 ปีคุณก็กำไรขึ้นมาแล้วเพราะคุณไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
คืนทุนละ อืม
คือกลางคืนก็แค่เสียบไฟฟ้าแค่นั้นเองนะรถไม่มีเสียไม่มีจุกจิก
เสียไฟ
รถนี้นี่มันดีที่สุดรถไฟฟ้าดีที่สุดของ uda ก็คือว่า เขามีโรงงานเองทำจากประเทศไทย
นี
ถ้าคุณเสียนะก็กิ้งไปทีเดียวแล้วพรุ่งนี้เขาก็มาซ่อม
่ service ดีใช่ไหมคะ
สมัยเก่าคือถ้าเข้ามาจากนอกแล้วมันไม่มี service อันนี้เลยให้ทำให้คนกลัวตอนนี้ไม่ควรกลัวแล้วเพราะ
อืม
uda เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้ว ทำแล้วก็ชำนาญมาก service ก็100%นะผมก็เชียร์นะไม่มีเปอร์เซ็นต์นะ เชียร์เชียร์จริงๆมันเป็นของดีถ้ามีอะไรดีผมก็ควรจะให้ผู้ชมทราบว่ามันเป็นรถดีนะประหยัดมากเลยนะ
<laughs> อ่า
แล้วก็เป็นมลพิษไม่มีมลพิษกับบรรยากาศ
อืม
ของประเทศไทยเราด้วย
โหถ้าเสียการันตีขนาดนี้นี่ของเขาดีจริงใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่เมื่อกี้นะคะได้บอกไปแล้วนะคะว่ารถไฟฟ้า uda เนี่ยเรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะรักมลพิษรักสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าที่เนี่ยค่ะ
ครับ
มีเป็นแบบว่าค่ายมวยอยู่ด้านล่าง
ครับ
วันนี้คือมาถึงที่เนี่ยไม่ได้แล้วถ้าไม่ต่อยมวยคือถือว่าผิดละอาจจะกลายเป็นคนเชยในทันทีอย่างนี้ถ้าอังจะขออนุญาตขอเทรนเนอร์สักคนหนึ่งให้
ครับ ใช่ใช่
train ให้กับอังหน่อยได้ไหมคะเสี่ย
ได้เลยไม่มีปัญหาเลยสบายเลยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
โอ้โหน่ารักแบบนี้จัดให้เลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะต้องเรียกได้ว่านะคะ ขอบพระคุณนะคะกับเสี่ยมากๆค่ะ
ครับ ครับครับยินดีครับยินดีครับ
วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์นะคะกันแบบใกล้ๆแบบนี้นะคะรวมไปถึงเสี่ยได้มีโอกาสมาแนะนำกับกิจกรรมต่างๆนะคะ
ครับ
ที่วันนี้เนี่ย FAIRTEX Sport Club นะคะต้อนรับทุกท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้นะคะก็ยังได้มาคุยกันแบบใกล้ชิดแบบนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยมากๆค่ะ
ครับยินดีนะครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่อังเราไปเดินดูกิจกรรมรอบๆที่นี่กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้าง
จ๋า โอ้ยจะบอกว่ากิจกรรมที่นี่แน่นนะจ๊ะ
โอ้โห
ไม่ใช่แบบตกปลาดูหนังฟังเพลงไม่ใช่นะ
อ้าวแล้วมีอะไรพี่อาอธิบายมาหน่อย
ที่เนี่ยมีทั้งแบบฟิตเนส สควอตโยคะเวทีมวยมาตรฐานแล้วก็เมื่อกี้ที่เราเห็นอะแฟร์เทคพาร์ทเห็นป่ะแต่แบบวุบวุบวุบ
โอ้โห ที่เมื่อกี้ไปต่อยกันมา ที่เปียกเลยอะอะไรอะอะไรเปียก
<laughs> จักรแล้เปียก
เอากระดาษทิชชู่ซับหน่อยมาโอ้โห
ไหนดูดิไหนดูดิ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้พี่อางที่นี่ยังมีหน้าผาจำลองที่สูงที่สุดในไทยแห่งแรกอีกด้วยพี่อางเมื่อกี้
ถูกต้อง ไปลองปีนยังไปลองแล้วนะ
ไม่ใช่ นี่หนูไม่ได้ลองพี่อางอะลองเป็นไงบ้างไหนไหนไหนดูดิโอ้โห
เฮ้ย firm ปะอะไรอะอะไรคือ firm
โอ้โหอะไร firm กล้าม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 ค่ะพี่อางโหและที่นี่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
<laughs> เอาละเอาละ
ยังมีสนามฟุตซอลสนามบาสแล้วก็มีโซนร้านอาหารและที่สำคัญร้านของฝากที่ต้องซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านพี่อังซื้อฝากใครมะซื้อฝากใครมะ
จ๋า ทีเด็ดเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะคิดก่อนดีกี่คนดีนะ
โอ้ยยา
เยอะอีกเยอะอีก
เยอะเยอะเยอะนะฝากใครฝากใครฝากใครพูดพูดพูด
ฝาก เดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะคิดไม่ถูกเลยอ่ะเยอะจัดอ่ะพี่แป้งเนี่ยจะบอกว่าข้างๆเนี่ยนะที่เราเห็นอ่ะก็จะมีเป็นแบบสระว่ายน้ำ
โอ้โห ค่ะ
สนามแบดสนามเทนนิสอีกด้วย
โอ้ยสระว่ายน้ำเราเดี๋ยวตอนนี้เรามาว่ายน้ำกันมาใส่ทูพีซเดินแบบว่าเล่นน้ำเบาๆสวยๆและที่สำคัญที่นี่พี่อังเดินเดินแล้วรู้สึกว่าอากาศมันบรรยากาศมันแบบเป็นไงบ้างพี่อัง
เอาเลยไหม เอ อสวยๆนะ อากาศสดชื่นสบายแบบร่มรื่นอะไรเงี้ยใครที่แบบว่าแบบอยากจะมาพักผ่อนอยากจะแบบมารีแลกซ์อะไรเงี้ย
มายืนเต้นตรงนี้ได้ป่ะยืนมานอนตรงนี้ได้ป่ะอากาศมันเย็นสบายมากๆเลยพี่อังชอบอ่ะเดินแล้วแบบโอ้โหผิวอ่ะพูดเลย
รับรองไม่ผิดหวัง ก็แล้วแต่พี่แป้งน่ะ เป็นไง แบบ
บรรยากาศรอบๆก็ดี
ได้สุขภาพดีเนาะ
ใช่และที่สำคัญที่นี่เขายังใช้รถ uda พลังงานไฟฟ้าอีกต่างหากพี่อางที่ปราศจากม่ลพิษอ่ะโหแบบ
ใช ไม่มีเสียงรบกวนไม่มีกลิ่นด้วยแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะพี่แป้งเนาะ
ค่ะใช่พี่อางเมื่อกี้ที่เรานั่งมาก็แบบโหสบายๆนั่งมานุ่มมากชอบมากๆเลิย
เออ ช ลๆแบบไม่ต้องแบบแต่ไม่มีเออ
ใช่ uda ของเราก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีแบบรูปแบบให้คุณเลือกว่าคุณจะใช้งานประเภทไหนมีให้คุณเลือกมากมายค่ะ
ใช่
ลองไปเลือกชมกันดูนะพี่อังเนาะ
ใช่แล้วพี่แป้ง ถึงแล้วนะคะ
โอ้โห พี่อังถึงแล้วนะคะลาสยานาสปาของเราค่ะ
จ๋า
หลังจากที่เราออกกำลังกายมากันเหนื่อยๆโอ้โหใช่ใช่ใช่ไหนๆมา
เออไปปีนพงปีนผาไปแบบว่าออกกำลังกายกันมา
อยากมาขัดผิวสปาผ่อนคลาย โอ้โห อยากขัดผิวแล้วอ่ะพี่อังมีอะไรบ้าง
จะบอกว่าที่เนี่ยไม่มีแค่ขัดผิวหรือทำสปานะจะมีเป็นแบบนวดไทยนวดน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนวดเท้าอย่างเงี้ยใครที่แบบว่าชอบนวด
ที่สำคัญ ที่สำคัญสปานั่นเอง น้องอยากสปาน้องอยากสปาไปกันเลยดีกว่าไป
เออ ไปเลยไหมไปเลยค่ะ เนี่ยพี่แป้งวันนี้เนี่ยเราก็มาถึงพัทยากันแล้ว
ค่ะพี่อัง
เนี่ยเดี๋ยวมีพี่เขาบอกว่าจะเป็นทีมงาน
ค่ะ
พาเราขับรถคันนี้
โห
กับยูด้าลาลาคันนี้ไป on tour กัน
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ยังว่าเราจะไปไหน
อยากรู้แล้วค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปรู้จักรถกันก่อนไหม
อ้าว ได้ค่ะยูด้าลันลาคันนี้นะคะพี่อังเป็นรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า2แถวขนาดใหญ่ค่ะที่บรรทุกคนได้เยอะมากๆและที่สำคัญนั่งสบายปลอดภัยลองไปนั่งกันดูมาพี่อัง
จ้ะ ดียังไง ไม่พอนะเขาบอกว่าตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้แบบตามอเนกประสงค์เลยแล้วแต่เราด้วยแบบดีไซน์ที่แบบสวยเก๋นะคะแล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้ใช้เป็นรถพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
100% ด้วย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ไม่มีมลพิษไม่มีเสียงรบกวนเลิศปะเลิศเนาะ
ค่ะ เลิศมากเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันเลยดีกว่าปะ
ไปค่ะ
ไป เอาละค่ะวันนี้UDA Buddy ค่ะพาเราสองคนมาสนุกสนานกับกิจกรรมกันทั้งวันแล้วค่ะพี่อัง
ถูกต้องนะคะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ FAIRTEX Sport Club and Hotel Pattaya นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะให้เรามาสนุกสนานกับกิจกรรมตลอดทั้งวันเลย
ค่ะ ค่ะใครที่สนใจนะคะรถudaนะคะติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ
แล้วมาพบกันครั้งใหม่นะคะว่า UDA Buddy จะพาเราสองคนไปไหนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ยูด้าบัดดี้ใช้ดีการันตีค่ะ
ยูด้าบัดดี้ใช้ดีการันตีค่ะ